สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำเช้าวันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2554 ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์กันเลยค่ะ ปิดที่ระดับ 958.16 จุด ลดลง 32.43 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 50,108.85 ล้านบาท นักลงทุนสถาบันขายสุทธิ 4,055.64 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 1,256.52 ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ 3,154.04 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อสุทธิ 5,953.15 ล้านบาท ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ ดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ปรับตัวเพิ่มขึ้น 37.65 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 27.56 จุด S&P เพิ่มขึ้น 6.87 จุด ส่วนดัชนีนิกเคอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้ ปรับตัวลดลง 12.64 จุด ราคาน้ำมันนะคะ ในเม็กซ์ลดลง 0.66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ระดับ 79.85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น 36 จุด ปิดที่ระดับ 1,920 จุดค่ะ สำหรับความเคลื่อนไหวของดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดในแดนบวกนะคะ เนื่องจากนักลงทุนเข้ามาซื้อเก็งกำไรหุ้นนะคะ หลังจากที่ได้ตลาดหุ้นได้ปรับตัวลดลงเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามระหว่างวันดาวโจนส์ก็ค่อนข้างผันผวนเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาของตัวยูโรโซน แล้วก็วิกฤตหนี้ของกรีซด้วยนะคะ ทั้งที่นะคะมีการแถลงการร่วมในที่ประชุมของ G20 แต่ทางตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ไม่ได้ตอบรับข่าวบวกเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวเลยนะคะ ก็เลยปิดไปนะคะก็สำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะคะในสัปดาห์นี้นะคะก็คาดว่านะคะน่าจะทรงตัวในลักษณะ rebound ได้เนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงแรงนะคะโดยระหว่างวันก็ปรับลงมาถึง 940 จุดนะคะซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงที่ต่ำสุดในรอบ 7 เดือนนะคะถ้านับจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามก็ยังคงเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐและก็กรีซด้วยค่ะที่จะได้รับเงินช่วยเหลืองวดต่อไปหรือไม่นะคะกลยุทธ์การลงทุนค่ะแนะนำทยอยซื้อสะสมค่ะโดยมีแนวรับบริเวณ 950 จุดแนวรับถัดไป 940 จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ 980 จุดแนวต้านถัดไป 1,000 จุดค่ะหมดเวลาสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็รายการต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ